สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาสูตรคำนวณนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 9 มี 3 มี 6 4 7 5 นะคะแอดมินให้เด่น 7 นะคะ เด่น 7 กับเด่น 4 นะคะ เด่น 7 กับ 4 นะคะ ก็สามารถจับคู่ได้นะคะ 7 4 นะคะสำหรับเด่น 7 นะคะ ก็จะมี 70 นะคะ 70 73 79 นะคะสำหรับเด่น 4 นะคะ ก็จะมี 43 45 46 นะคะ ตัวเลขน้อยมากนะคะ โอกาสเข้ายากจริงๆนะทุกคน อย่าลืมแปลงร่างกันนะคะ โอกาสหลุดนี้มีเยอะมากเลยนะคะเป็นมินให้ตัวเลขน้อยนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะเป็น 93 69 90 นะคะ 59 นะคะ ก็อย่าลืมแปลงร่างกันด้วยถ้ามี 9 เนาะเป็น 63 ถ้าเด่นเหมือนกัน 63 นะคะ 60 60 นี้ไม่เด่นนะคะสำหรับกันเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็จะมี 77 นะคะ 99 33 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 70 79 46 45 นะคะ 93 93 63 ชอบทั้งคู่นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า